สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านครับโอ้โหวันนี้ตื่นมาก็บอกเลยว่า เมื่อคืนนะครับถ้าใครเป็นแฟนปีศาจแดงอ่ะ คงต้องได้ดูแมนยูเจอกับพาเลซแน่นอนครับล่าสุดแมนยูก็บุกไปทุบคริสตัลพาเลซครับ2-0ครับต้องบอกเลยว่า รูปเกมแมนยูไม่ได้ดีกว่าเขาเลยนะครับช่วง 25 นาทีแรกเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเสียประตูด้วยนะครับจากการยิงของวินฟรีดซาฮานะครับซึ่งเคยย้ายมาอยู่กับแมนยูอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแต่โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีครับเลยกลับไปอยู่พาเลซ แต่ดีว่า DKR นี่ต้องบอกเลยเมื่อวานนี้เซฟกระจายครับและเซฟลูกยิงดีๆสวยๆหลายลูกเลยนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่า เมื่อวานเราโชคดีอย่างนึงครับที่ไม่เสียจุดโทษนะครับพ่องตายลูกนั้นลินเดเลิฟครับต้องบอกเลยว่า เตะ ซา ฮาล้มนะครับลูกนั้นถ้าสมมุติกรรมการเรียกดู VAR เนี่ยเราเสียจุดโทษแน่ครับแต่โชคดีครับที่กรรมการไม่ได้เรียกดู VAR ครับ อันนี้ก็เป็นโชคดีอย่างนึงครับและท้ายเกมครับท้ายครึ่งแรกครับแมนยูได้ประตูนำจากมาคันแรดฟอร์ดครับโอ้โหล็อกหลบอย่างสวยครับ3คนแล้วก็ยิงเข้าไปครับ1-0ครับครึ่งแรกครับมาในครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหเล่นไปเล่นมาแมนยูเกือบตายครับแต่ การมี VAR ทำให้เรารอดจากการตีเสมอไปได้ครับลูกนั้นโอ้โหวินฟรีด ซาฮาเนี่ยยิงผ่าน หน้าประตูมาจอร์แดนอายิวชาร์จเข้าไปโอ้โหมาดู VAR เนี่ยแม่งเหลื่อมด้วยกันแบบเส้นหมอยครับโอ้โหเหลื่อมออกมานิดเดียวโอ้โหแม่งตายคือรอดตายไปได้ลูกนั้นผมคิดว่า ธงไม่ยกแล้วครับยังไงแมนยูต้องเสียประตูตีเสมอแน่แต่ VAR ช่วยครับเราก็รอดพ้นมาได้ครับแล้วเราก็มาได้ประตูนำ2-0จากอองโตนี่มาซิยาวครับต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้ ครึ่งหลังที่เราส่งเนี่ยมันย่ามาติดลงมาครับเราคุมเกมได้ดีมากและก็เป็นที่มาของประตู2-0นะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสจ่ายให้อองโตนี่มาซิยาจ่ายให้แรชฟอร์ดนะครับ และแรชฟอร์ดลากไปส่งให้อองโตนี่มาซิยาวอองโตนี่มาซิยาวส่งให้แรชฟอร์ดแรชฟอร์ดชิงครับ โอ้โหเท่านั้นแหละครับ ก็เป็นประตูที่2ของแมนยูครับและหลังจากนั้นแมนยูก็ไม่รู้เป็นหาอะไรครับเปลี่ยนเจสซี่ลินการ์ดลงมาครับไม่รู้จะเปลี่ยนมาทำหาพ่อมือครับเปลี่ยนมาเพื่อครับลงมาไม่ผมต้องบอกเลยว่าลงมาอาจจะมีส่วนในประตูที่2นะครับแต่ ความรู้สึกผมคือเขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรไม่มีบทบาทไม่มี ลูก จ่ายบอลสวยๆอะไรเลยนะครับต้องบอกเลยว่า ไม่ผ่านครับ แต่โซชาคงให้ลงเล่นบ้างครับพอไม่ได้ลงเล่นหลายนัดแล้วเดี๋ยวลินการ์ดจะน้อยใจครับเพราะเห็นบอกว่าจะย้ายทีมเลยด้วยนะครับโอเคครับจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ชนะไป2-0นะครับต้องบอกเลยว่า เราเหลืออีก 2 นัดครับ แมตช์หน้าเราจะเจอเวสต์แฮมครับ และแมตช์สุดท้ายเราเจอเลสเตอร์ซิตี้โอกาสที่เราไปแชมเปี้ยนลีกมีสูงนะครับ ก็อาจจะไปลุ้นถึงนัดสุดท้ายครับ โอเคครับ สรุปข่าวสั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ มีความสุขมากๆ <laughs>